สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ <laughs> ทำเสียงตื่นเต้น สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะวัน ที่เก้านะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่ๆค่ะ วันนี้เอมีงานผ้าไหมมัดหมี่นะคะ จะมีสองคลิป คลิปที่หนึ่งจะเป็นงานผ้าไหมมัดหมี่เป็นเนื้อเรียบๆนะคะ เนื้อเรียบๆแบบนี้ เราเรียกกันว่าเนื้อสำหรับผืนนี้เป็นงานสองตะกอ แต่ว่าฟิล์มพิเศษเห็นไหมคะ พี่ๆเห็นถึงความเรียบบนเนื้อผ้า แต่ว่าลวดลายที่อยู่บนท้องผ้าเนี่ยเกิดจากงานเป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ เกิดจากลวดลายที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นงานผ้าไหมมัดหมี่ แต่ว่า ถ้าเป็นงานยกตะกออย่างเงี้ยค่ะจะเป็นงานหกตะกอสัมผัสดูได้ มันจะมีความนูนขึ้นมา แบบนี้จะอยู่ในคลิปที่สองสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อีกต้องขอบพระคุณก่อนเลยสำหรับพี่ๆที่ให้การต้อนรับ แล้วก็สนับสนุนสินค้าโอท็อปของจังหวัดสุรินทร์ในคลิปที่แล้วนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากๆเลยเนาะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะกับคลิปที่หนึ่งวันนี้นะคะ คลิปที่หนึ่งวันนี้จะเป็นงานผ้าเนื้อเรียบๆแต่ลวดลายมัดหมี่เนี่ยเป็นงานมัดหมี่สวยๆเลยมาผืนที่หนึ่งวันนี้เอ๋ขอนำเสนอผืนนี้ก่อนเลย ผืนนี้เป็นงานสองตะกอฟิล์มพิเศษนะคะ อยู่บ้านเดียวกันกับคุณยายที่มัดลายปลาลายนกลายดอกบัวผืนนั้นเลยนะคะ งานจะลักษณะลายคล้ายๆกัน เป็นงานเศรษฐกิจพอเพียงเส้นไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนเป็นงานสาวมือพี่ๆขา จะสังเกตว่าผืนนี้จะมีขี้ไหมมีปุ่มมีปมเห็นไหมคะ คุณยายเขามัดลายนก คุณตาเขามัดลายกวาง ดูกวางของเขาเนาะมีกล้ามเนื้อทรงขาพี่ขาเหมือนรูปวาดจริงๆ พอได้ผ้าผืนนี้มารอบนี้จะเป็นรอบที่สามแล้วแหละที่ที่มัดมานะคะ ที่มัดมารอบแรกเนี่ยตกตะลึงในในในตัวกวางเลยอะเห็นไหมคะ มีดวงตาแล้วมีหูใบหูเนี่ยมีลักษณะเหมือนเป็นหูชั้นในอะสวย คือเหมือนรูปวาดผืนนี้แล้วเนื้อหนาผ้าแน่นเป็นงานฟิล์มพิเศษเป็นผ้าสองตะกอทอสอดเครือหางกระรอกนะคะ ข้างบนจะเป็นลวดลายผ้าลายโบราณแท้ๆเลย นะคะหน้ากว้างผ้าหนึ่งผ้ายาวประมาณสองเมตรผืนนี้เออบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยสวยงามมาก เห็นไหมคะ มีกวางแล้วกวางอยู่บนตรงนี้ค่ะ สีเขียวเขาเหมือนสนามหญ้าอยู่บนหญ้าอยู่ในป่า นะคะ อยู่บนหญ้าอยู่ในป่า คั่นลายด้วยดอกไม้มงคลหน้ากว้างผ้าหนึ่งผ้ายาวเต็มสองเมตรผืนนี้สองตะกอฟิล์มพิเศษงานทอสอดเครือหางกระรอกเป็นหมายเลขหนึ่งนะคะหนึ่งทับสองพันห้าร้อยบาทอบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยจัดส่งฟรีเลยค่ะพี่ขากับผืนที่หนึ่งผืนที่หนึ่งเอมีสองผืนนะพี่ท่านใดสนใจนะคะ ตามเดิมเลยเนาะยังไม่ได้แนะนำตัวเลยเอมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะเพจร้านผ้าไหมเอกอนันต์ไหมไทยผ้าไหมสุรินทร์เอทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้พี่ๆข้างล่างคลิปนี้พี่ๆลองเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ จะเห็นตัวหนังสือสีฟ้าๆจิ้มเข้ามาได้เลย มี ไลน์ มีแฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็มี Instagram ในระหว่างที่ไลฟ์ไปจะมีเบอร์โทรอีกขึ้นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นหมายเลขผ้าพร้อมราคาผืนนี้ผืนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยบาท มาต่อกันที่ผืนที่สองนะคะ สำหรับผืนที่สองพี่ขาเป็นงานสามตะกอฟิล์มพิเศษผ้าหนาเนื้อแน่นมากแล้วลายสวยมากนี่เอ๋อยากให้รับเลยทั้งเนื้อไหมดีๆแล้วก็ทั้งฟิล์มดีๆด้วยคือฟิล์มพิเศษเนื้อผ้าจะแน่นพี่ๆนุ่งสดได้เลยสำหรับผืนนี้นะคะเป็นลายนาคเห็นไหมคะนาคเป็นนาคสีแดงโอบล้อมด้วยเส้นไหมสีเหลืองทองนาคล้อมเพชรแล้วมีเส้นสีเขียวว่าตัดไปตลอดทั้งผืนเลยอ่ะช่วยเพิ่มมิติแล้วก็เพิ่มลวดลายเพิ่มเพิ่มเพิ่มให้ดูมีอะไรเยอะๆขึ้นในท้องผ้าสองนะคะสองราคาพิเศษที่สุดเลยนะกับหมายเลขสอง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจัดส่งฟรีดูเนื้อสิคะหน้ากว้างผ้าหนึ่งผ้ายาวเต็มสองเมตรเชิงคู่บนไม่ใช่ค่ะเชิงล่างอย่างเดียวเนาะสำหรับผืนนี้เชิงล่างเป็นลายเข็มขัดโบราณแบบนี้ขึ้นมามีเข็มขัดคั่นแล้วตามด้วยเชิงเทียนพี่ดูเนื้อผ้านะผืนนี้เนื้อแน่นจริงๆนะคะอีเพิ่งตัดมาจากกี่เลยอ่ะเป็นงานผ้าไหมมันมีสองไอ้สามตะกอเนี่ยสามตะกอจะเป็นแบบนี้ นะคะด้านนี้เป็นด้านหน้าแล้วปุ๊บด้านในจะสีมืดขึ้นเห็นไหมคะนี่คืองานสามตะกอมีหน้ามีหลังแบบนี้เลยนาคล้อมเพชรเนื้อหนาผ้าแน่นผ้าสวยมากสวยเหลื่อมเงาเป็นประกายนะคะผืนนี้ยังไม่ได้อบอาบน้ำยานะคะกับหมายเลขสอง สองทับหนึ่งพันเก้าร้อยบาทรับได้เลยค่ะมีผืนเดียวนะผืนที่สองมาต่อกันที่ผืนที่สามผืนที่สามเนี่ยเป็นลายโบราณจำไม่ได้ว่าเป็นลายประจำอำเภอหรือประจำตำบลไหนรับได้เลยอีกเช่นเดียวกันสวยมากๆผืนที่สาม สองพันสองร้อยบาทอันนี้ทอหนาทอหนาทอแน่นทอยากทอเย็นด้วยนะคะข้างบนจะเหมือนลายขอโบราณ นะคะข้างบนจะเหมือนหมี่ขอเห็นไหมคะเป็นตัว เอส อันนี้คือขอโบราณขอสุรินทร์หมี่ขอขอเหนียวซับนะคะท้องผ้าจะเป็นโทนสีสุรินทร์แดงเม็ดมะขามเข้มๆข้างบนมีเชิงเทียนนิดหน่อยปึ๊บพี่ๆดูนะเชิงล่างเนี่ยผ้าผืนนี้โดดเด่นทั้งทั้งตัวลายผ้านี่แหละค่ะ มีลายขอแบบนี้แล้วเลื่อนลงมาเชิงล่างเนี่ยโดดเด่นสวยงามยากด้วยนะคะเชิงชั้นที่หนึ่งเชิงเทียนสวยระยะแบบนี้ขึ้นมาเป็นชั้นที่สองมีชั้นที่สามแล้วตามมาด้วยชั้นที่สี่และชั้นที่ห้าหน้ากว้างผ้าหนึ่งผ้ายาวเต็มสองเมตรสำหรับผืนนี้ สองพันสองร้อย บาทนะสวยมากดูสีสิคะโทนสีแบบนี้เลยอ่ะใส่กับเสื้อสีแดงเม็ดมะขามได้เหลืองทองได้เขียวได้หนึ่งคูณสองเมตรหมายเลขสาม สองพันสองร้อย บาทเดี๋ยวให้ดูลายใกล้ สวยมากพี่ขาผืนนี้ก็เพิ่งตัดมายังไม่ได้อบอาบน้ำยานะเดี๋ยวก่อนจะส่งเอจัดการให้มีผืนเดียวเช่นเดียวกันหมายเลขสาม สองพันสองร้อย บาทพี่ท่านใดสนใจรับผืนที่สามไว้ได้เลยลายสวยแล้วดูมีลูกเล่นอยู่ในท้องผ้าคือแบบ ทุกผืนที่เอคัดมาให้เนี่ยผ้าเนี่ยล้วนแต่ว่ามีลูกเล่นมีลวดมีลายมีอะไรให้แบบ อะไรนะแบบนี้ทุกผืนเลยมาต่อกันที่ผืนที่สี่ผืนที่สี่คุณย่าคุณยายชอบเรียกว่าลายใบไม้เอ๋เนี่ยติดเรียกลายนี้ว่าลายแก้วชิงดวงสี่ราคาพิเศษที่สุด หนึ่งพันเก้าร้อย บาทวันนี้ราคาดีงามมากๆเลยชื่นชอบถูกใจถูกใจ ถูกใจ ชื่นชอบถูกใจผืนไหนใช้ได้เลยนะคะ พี่ขาหมายเลขสี่ไม่ใช่ใช้ได้เลยเนาะชื่นชอบถูกใจผืนไหนรับได้เลยนะ เนื้อผ้าเอกคัดมาให้แล้ว เป็นงานฟิล์มพิเศษเนื้อหนาผ้าแน่นรุ่นเนี้ย สองพันสี่ร้อย บาทเอมาให้พี่ๆ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท พี่ได้รับไปแกะซองนุ่งสดได้เลย ผืนนี้เป็นงานเชิงคู่บนล่างนะคะ เชิงเป็นพากาโรยแบบนี้ ขึ้นมาปุ๊บข้างบนเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าลายใบไม้หรือว่าลายแก้วชิงดวง ใบไม้หรือแก้วชิงดวง เป็นงานผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอให้ดูเนื้อ สวยเหลือบเงาเป็นประกายนุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนักหน้ากว้างผ้าหนึ่งผ้ายาวเต็มสองเมตรนะคะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้อบอาบน้ำยาเช่นเดียวกันนะนำมาให้พี่ๆดูก่อนหมายเลขสี่เนาะสี่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ตรงท้องผ้าเป็นลายใบไม้ หรือว่าแก้วชิงดวง อีกหนึ่งลายผ้าลายโบราณของจังหวัดสุรินทร์เลย งานเชิงคู่บนล่างผากาโรยหนึ่งคูณสองเมตรหมายเลขสี่สวย พี่ชอบถูกใจผืนไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ เอส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ให้ดูใกล้ๆ เป็นงานลายใบไม้แล้วโทนสีเนี่ยเป็นโทนสีสุรินทร์นะคะ โทนสีสุรินทร์ใบไม้ หรือว่าแก้วชิงดวง ต่อไปเป็นหมายเลขห้าหมายเลขห้าเป็นลายร้อยเส้นผืนนี้มัดลายร้อยเส้นดูสิคะที่ยิบมากๆเลยละเอียดละออที่สุดเลยอะแล้วเป็นงานเชิงล่างอย่างเดียวผืนนี้สีมาครบเช่นเดียวกันห้าสีเลยนะ สีแดงสีขาวสีฟ้าสีเหลืองและสีเขียวเวลาผ้าไหมมัดหมี่หลายๆสีเนี่ยพี่ มัดลอกฟอกย้อมหลายขั้นหลายตอนเชิงล่างอย่างเดียวด้วยพี่บางท่านชอบงานเชิงล่างอย่างเดียวเนาะถ้าชอบเชิงล่างอย่างเดียวพิมพ์รับผืนนี้นะคะ เป็นหมายเลขห้าเชิงเป็นดอกกระเจียวมีจี้เพชรแล้วมีหัวใจขึ้นมาเป็นแบบนี้เข็มขัดอีกหนึ่งเส้น ผืนนี้มัดลายร้อยเส้นร้อยดาวแบบละเอียดนะคะ เห็นไหมคะแต่ละเส้นแต่ละเส้นเนี่ยห่างกันไม่ถึงเซนนะพี่ ประมาณครึ่งเซนเท่านั้นเองหนึ่งคูณสองเมตรยังไม่ได้อบอาบน้ำยานะคะเดี๋ยวอีจัดการให้เห็นไหมคะสีอย่างเงี้ยเวลานี่แสงจากข้างนอกนะเข้ามาเนี่ยสวยเหลือบและเงาเป็นประกายสวยมากค่ะลายใบไม้เออไม่ใช่ค่ะผืนนี้เป็นหมายเลขห้าเนาะห้าจะเป็นร้อยเส้น ร้อยเส้นร้อยดาวร้อยเงินร้อยทองพี่ค่ะอีกหนึ่งลายโบราณแล้วสีมาครบและเป็นซิกแซกฟันปลาคือลวดลายซิกแซกฟันปลาเนี่ยเวลาเราใส่เนี่ยเขาจะพรางหุ่นเห็นไหมคะสีสวยอย่างนี้เลยนะผืนนี้ต้องดูอย่างนี้นะคะให้ให้โดนกระทบไฟนิดหน่อยผ้าไหมเนี่ยมีความสวยแล้วก็เหลือบเงาเป็นประกายเวลาเขากระทบแสงไฟเนี่ยจะมีความเล่นไฟดูเหลือบดูเงาดูเป็นประกายห้าสองพันสองร้อยบาทนะคะต่อไปเป็นหมายเลขหกหกนี่แบบ ทอขั้นด้วยงานจ้ากะนิวทอผ้าด้วยทอขั้นด้วยลายลายเขาเรียกว่าทอขั้นด้วยผ้าหางกระรอกไม่ใช่เส้นหางกระรอกเป็นเส้นๆนะผืนนี้เป็นหมายเลขหกนะคะเป็นหมายเลขหก หกสวยมากโคมว่านสี่ทิศหรือโคมดอกบัวแล้วทอขั้นตรงนี้ค่ะไม่ใช่หางกระรอกเป็นเส้นๆนะทอขั้นด้วยผ้าหางกระรอกนะคะทอขั้นด้วยผ้าหางกระรอกหรือว่าผ้ากระนีวท้องผ้าเป็นสีม่วงเม็ดม่วงเนี่ยค่ะม่วงเปลือกมังคุด นะคะม่วงเปลือกมังคุดเชิงล่างอย่างเดียวเชิงเป็นหัวใจและหัวใจเต็มไปด้วยความรัก ขึ้นมาเป็นดอกกระเจียวแบบนี้เนาะหนึ่งคูณสองเมตรพี่ขาผืนนี้ตัวดอกนะคะ ตัวดอกโคมเขาเนี่ยเป็นสีชมพู shocking pink ท้องผ้าเป็นม่วงเปลือกมังคุดนะคะผืนนี้ สองพันสองร้อย บาททับหมายเลขหกคั่นด้วยผ้าหางกระรอกนะไม่ได้คั่นด้วยหางกระรอกคั่นด้วยผ้าหางกระรอกหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ สองพันสองร้อย บาททับหมายเลขหกเชิงล่างอย่างเดียวขยับมาให้พี่ดูผ้าหางกระรอกใกล้ๆเนี่ยค่ะ สองพันสองร้อย บาทโคมดอกบัวหรือว่าโคมว่านสี่ทิศตรงนี้เป็นผ้าหางกระรอกเห็นไหมคะช่วงหนึ่งเลยสวยมากพี่จ๋าผืนนี้ลายลวดลายโดดเด่นเป็นสง่าสีสวยสีแปลกตาหกทับสองพันสองร้อย บาทเป็นผ้าไหมมัดหมี่ไหมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามตะโกนะคะเป็นงานไหมบ้านสาวมือพี่จ๋าชื่นชอบถูกใจพิมพ์รับได้เลยผืนนี้เอจัดการอบอาบน้ำยาให้แล้วสีก็สวยเนาะฟ้าตัดชมพูอย่างนี้เลยอะตัวดอกไม้เป็นชมพู shocking pink มีเกสรเป็นสีฟ้านะคะหก สองพันสองร้อย บาทต่อไปหมายเลขเจ็ดมาค่ะมาต่อกันกับผืนที่เจ็ดผืนที่เจ็ดสวยมากเลยอะค่ะเป็นลายโบราณซึ่งลายเนี้ยตอนแรกเอ๋มองดูเหมือนลายตะเกามากๆเลยอะผืนนี้นะคะเป็นลายนาคนาคสีสวยแล้วปกติท้องผ้าสีสุรินเนี่ยจะเป็นแดงเม็ดมะขามคือผืนนี้ฉีกกดผ้าสุรินพี่ดูสีที่เอามาใส่นะคะท้องผ้าเป็นม่วงเปลือกมังคุดส่วนตัวนาคตรงนี้ค่ะไม่ใช่แดงด้วยนะตัวนาคตรงนี้เป็นชมพูโอบล้อมด้วยเส้นไหมสีเหลืองทองแล้วปกติเวลาเส้นไหมที่เราโอบล้อมอ่ะคือเป็นเส้นทึบมาหมดเลยตัวนี้ค่ะโอบล้อมเนี่ยพี่เห็นไหมคะเป็นจุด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 เหมือนโกนกระเอ็ดนี้มัดลายยากขึ้นไปอีกนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทผืนนี้เอเชียให้รับเช่นเดียวกันท้องผ้าสีสวยแปลกตานะคะแล้วเป็นงานฟิล์มพิเศษเชิงคู่บนเชิงคู่ล่างนะคะดูเชิงเชิงแปลกตาอีกอ่ะพี่หนึ่งคูณสองเมตรผืนนี้เชียร์เลยนะคะเชียร์เลยหนึ่งคูณสองเมตรนาคล้อมเพชรหมายเลขเจ็ดนะคะเจ็ดทับหนึ่งพันเก้าร้อยบาทสีสวยมากผ้าไหมเนี่ยเมื่อโดนแสงไฟไม่ว่าจะเป็นแสงไฟแสงอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีความสวยความเหลือบความเงาและความเป็นประกายเห็นไหมคะนี่ยังไม่ได้อบอาบน้ำยานะคะเดี๋ยวจัดการให้เลยพี่ท่านใดชื่นชอบถูกใจมองตรงนี้เหมือนสีน้ำเงินนะไม่น้ำเงินนะคะท้องผ้าเขาเป็นม่วงเปลือกมังคุดสีสวยแปลกตาทับหมายเลขเจ็ดนะคะต่อไปเป็นหมายเลขแปดหมายเลขแปดเชียร์อีกแล้วหมายเลขแปด สองพันห้าร้อย บาทจำโฮกูเมื่อวานได้ไหมคะที่พี่กรุณามากๆเลยอะโฮกูเมื่อวานที่คั่นหางกระรอกอะไรเนี่ยไปแล้วปุ๊บเอมีโฮกูมที่ไม่มีคั่นพี่ก็ไม่สนใจนะผืนนี้พี่ขางานคุณย่าคุณยายอีกท่านหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาทเอจัดส่งฟรีกับหมายเลขที่แปดนะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอและโทนสีสวยมากเป็นสีแดงสุรินทร์แต่ว่าสีสีมืดนะคะโทนทุกโทนเนี่ยมืดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเหลืองทองเหลืองทองหม่นหม่นนะคะแดงก็แดงหม่นหม่นเขียวหม่นหม่นฟ้าหม่นหม่นสวยที่สุดผืนนี้นะคะเป็นงานยืนควบเส้นเข็นตีเกลียวพี่จะเห็นในแนวนอนตรงนี้เป็นลายโฮโฮสุรินทร์หลั่งไหลหลั่งไหลมาเทมาตรงนี้เป็นนาคล้อมเพชรพี่ขาเพชรหลั่งไหลมาเทมาวิสวยมากๆลายโบราณแล้วเป็นลายมงคลโฮกูมหนึ่งคูณสองเมตรเชิงคู่บนล่างเชิงสวยอีกต่างหากนะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอพี่ๆดูนะดูทางยืนเขาเนี่ยเห็นไหมคะมีหลายเส้นหลายสีเป็นงานยืนควบเส้นเข็นตีเกลียวอันนี้ยืนยากแล้วมัดลายยากด้วยแล้วลายสวยด้วยเห็นไหมคะดูเวลาขยับ สวยเหลื่อมเงาเป็นประกายหมายเลขแปด สองพันห้าร้อย บาท สามตะกอฟืมพิเศษยืนควบเส้นเข็นตีเกลียวนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าผืนนี้เหมือนลายเต่างับ แต่เป็นเต่างับที่มัดลายตรงกลางได้สวยแปลกตาแบบนี้เลยเก้าทับหนึ่งพันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรีวันนี้ไม่มีแดงเม็ดมะขามเลยเนาะผืนนี้ท้องผ้าก็เป็นม่วงเปลือกมังคุดเช่นเดียวกันลายเต่างับนะคะ เต่ามงคลหนึ่งคูณสองเมตร เชิงคู่บนล่างสวยแปลกตา เห็นไหมคะ เชิงผืนนี้สวยนะ ไม่เหมือนผืนอื่นๆเลยอะอบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยผืนนี้เป็นหมายเลขเก้าเนาะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจัดส่งฟรีพี่ดูความสวย ความเหลือบความเงาและเป็นประกาย ต้องนั่งชิดขนาดนี้เลยเหรอคะ ห้านิดหน่อยก็ได้ เดี๋ยวมือโดน เก้าทับหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเห็นไหมคะ สวยเหลือบเงาอย่างนี้เลยสวยจริงๆผืนนี้เต่างับที่สวยแปลกตาที่สุดเลยนะคะ เนื้อหนาผ้าแน่นพร้อมจัดส่งเลยพี่ขารับผืนนี้นะ ทักมาหมายเลขเก้านะคะ เป็นเต่ามงคล ท้องผ้าก็ไม่สุรินนะ ท้องผ้าเป็นม่วงเปลือกมังคุดนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบ แต่ว่าถ้าพี่ๆบอกว่าพี่ไม่ชอบยืนควบเส้นเข็นตีเกลียว งั้นรับผืนที่สิบกับสิบเอ็ด สิบกับสิบเอ็ด เป็นลายโฮกูมเช่นเดียวกัน แล้วเนี้ยโฮสวยมากๆเลยผืนนี้เป็นโฮ โฮกูมนาคล้อมเพชร ผืนนี้เป็นโฮแปรขนองนาคล้อมเพชร หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคาพิเศษที่สุด สิบ อันนี้ผืนที่เท่าไหร่นะคะ สิบกับสิบเอ็ด เป็นรุ่นฟิล์มพิเศษรุ่น สองพันสี่ร้อย บาท อีนำมาโปรให้พี่ๆในทุกๆรอบของคลิปเลย ผืนนี้เป็นหมายเลขสิบ เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นลายนาคล้อมเพชร ปุ๊บ ตรงนี้เป็นลายโฮ แต่ว่าผืนนี้เป็นโฮแปรขนอง ยังคนขั้นด้วยโกนกระเอ็ด หรือว่าลูกออส เป็นงานเชิงคู่บนล่างนะคะ เชิงคู่บนล่างพากาโรยถัดขึ้นมาเป็นเชิงเทียน นาคล้อมเพชรลายมงคล โฮก็มงคล หลั่งไหลไหลมาเทมาโทนผ้าโทนสีสุรินทร์ หนึ่งคูณสองเมตร ทับหมายเลขสิบ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท พี่จ๋าเอจัดส่งฟรีด้วย ผืนนี้สวยเนาะ สิบ เป็นโฮแปรขนองขั้นด้วยนาคล้อมเพชรนะคะ ต่อไปเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นโฮ ผืนนี้อบอาบน้ำยาแล้วเนี่ยนุ่มพริ้วเหลือบและเงาเป็นประกาย ตรงนี้เป็นลายโฮราชินีของผ้าไหมสุรินทร์ไหลมาเทมาหลั่งไหลไหลมาเทมาพี่จ๋า ขั้นด้วยโกนกับเอสลูกออสแล้วโทนสีสวยเยอะมากเลยชมพูแดงเหลืองเขียวขาวฟ้าหกสีพี่ผืนเนี้ยเป็นโฮกูมที่เป็นลายโฮตรงนี้แล้วขั้นด้วยนาคล้อมเพชรตรงนี้สิบเอ็ด เชิงคู่บนล่างเชิงมงคลเชิงบายสีหรือว่าบายสไลหน้ากว้างผ้าหนึ่งผ้ายาวเต็มสองเมตรสิบเอ็ด เห็นไหมคะเวลาเขาเจอไฟเขาเล่นไฟเป็นแบบนี้เลยสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจัดส่งฟรีเป็นรุ่น สองพันสี่ร้อย บาทนะผืนนี้เป็นงานผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอไหมแท้แน่นอนนะคะสิบเอ็ดทับหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มาต่อกันที่ผืนที่สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยเป็นงานฟิล์มพิเศษและเป็นงานของครูทอประกวดเอขออนุญาตเริ่มต้นที่สองผืนนี้ก่อนมีสองผืนนี้แหละค่ะที่เป็นรุ่นผ้าพิเศษที่สุดเลยสองผืนนี้ปกติราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทวันนี้ สามพันแปดร้อย บาทพี่จ๋าจัดส่งฟรีด้วยมีสองผืนเท่านั้นนะคะพี่ๆดูลวดดูลายนะ สี่พันห้าร้อย บาทวันนี้ สามพันแปดร้อย บาทเป็นสีธรรมชาติฟิล์มพิเศษนะคะได้ตรานกยูงพระราชทานแล้วเรียบร้อยตรานกยูงแบบนี้พี่ๆสามารถเอาสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะเป็นงานผ้าไหมมัดหมี่หมายเลขที่สิบสองเนาะ ผ้าไหมมัดหมี่สองตะกอแต่ว่าเป็นสีธรรมชาติแล้วฟิล์มพิเศษผืนนี้ฟิล์มเจ็ดสิบเลยพี่เส้นไหมหลายๆพันเส้นอยู่ในลังฟิล์มผืนนี้เห็นไหมคะเป็นลายกุมทมลายโคมใหญ่สีสวยแปลกตามากๆเลยสีน้ำตาลเป็นน้ำตาลแบบ น้ำตาลน้ำตาลไม้โอ๊กอะค่ะน้ำตาลไม้โอ๊กแบบนี้แล้วทอขั้นหางกระรอกแบบนี้ไปตลอดทั้งผืนผ้าหน้ากว้างผ้าหนึ่งผ้ายาวเต็มสองเมตรรุ่นครูทอประกวดรุ่นแรกๆที่เราไปเดินสายประกวดกันเนี่ยที่ตำหนักภูพานราชนิเวศแบบนั้นทีเดียวเชียวนะพี่นะรับได้เลยครูทอเลิกทอแล้วนะคะพี่ๆอยากให้รับไว้ได้เลยเอ๊ะมีผืนเดียวสำหรับลายนี้หนึ่งคูณสองเมตรหมายเลขที่สิบสองกุมทมโคมใหญ่สีธรรมชาติงานฟิล์มพิเศษได้ตรานกยูงพระราชทานจาก สี่พันห้าร้อย บาทวันนี้เนาะเอมาราคา สามพันแปดร้อย บาทพี่ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมรับไว้ได้เลยนะคะ มามาค่ะมาต่อกันที่ผืนที่สิบสามใช่ไหมคะลูกขามาต่อกันที่ผืนที่สิบสามเนาะแต่กี้ผืนที่สิบสองอันนี้อยากให้รับจริงๆเพราะว่าคุณครูเนี่ยเขาครูเราเรียกว่าครูทอครูทอแก่แล้วนะคะมีอายุเยอะแล้วแล้วก็ไม่ได้ทอผ้าแล้วเลิกทอผ้าแล้วเนาะเป็นรุ่นที่เดินประกวดตั้งแต่สมัยพระราชินีในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะพระพันปีหลวงเลยเขาจะมีการประกวดที่ตำหนักภูพานราชนิเวศที่สกลนครใช่ไหมคะตรงนั้นเลยพี่จ๋าแล้ววันนี้เอมีสองผืนตรงนี้เท่านั้นนะคะที่เป็นรุ่นนี้นะเป็นงานสีธรรมชาติรุ่นฟิล์มพิเศษสามตะกอแล้วได้ตรานกยูงพระราชทานหนึ่ง คิว อาร์ Code ต่อหนึ่งผืนผ้าตรงนี้เราหลอกกันไม่ได้นะพี่ๆสามารถเอาไป สแกนดูได้เลยพอสแกนเสร็จเขาจะบอกลักษณะของผ้านะคะผืนนี้เป็นงานสีธรรมชาติเป็นลายนาคนะคะเป็นลายนาคนาคชูสนแบบนี้เลยหนึ่งคูณสองเมตรลายโบราณลายมงคลเป็นงานเชิงล่างอย่างเดียวสีเป็นสีโทนน้ำตาลอ่อนๆน้ำตาลเบจเบจมีผืนเดียวเช่นเดียวกันกับสิบสามปกติ สี่พันห้าร้อย บาทพี่จ๋าเอมีสองผืนสุดท้ายนี่แหละก็เลยนำมาโปรพิเศษที่สุดนะคะ สามพันแปดร้อย บาทผืนนี้เป็นโทนสีน้ำตาลเบจเบจแบบนี้เลยสิบสามเนาะสิบสามทับ สามพันแปดร้อย บาทพี่ๆขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะมาต่อไปรุ่นนี้รุ่นครูทอท่านเดียวกันแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นหลังมานิดหนึ่ง นะคะแล้วก็ราคาพิเศษเอกเช่นเดียวกันเป็นหมายเลขที่สิบสี่ สิบสี่จะเป็นงานสีธรรมชาติ สอง พันเก้าร้อย บาท คูทอหมู่บ้านเดียวกันเลยนะคะ เป็นงานสองตะกอฟืมพิเศษ สีธรรมชาติ สองพันเก้าร้อย บาท ผืนนี้สีสวยมาก อันนี้มีสองผืนต่อเนื่องเลยนะพี่ขา พี่ท่านใดชื่นชอบถูกใจเนี่ยพิมพ์รับได้เลย ตัดชุดสวยๆได้ชุดหนึ่งเลยอะ่ะ เป็นลายโบราณลายมงคลนะคะ แล้วเทคนิคงานทอทอขั้นหมี่ทอขั้นไหมฟืมเจ็ดสิบ สองตะกอนะ แต่ฟืมเจ็ดสิบผ้าแน่นมากๆเลยตะกอไม่ได้บอกถึงความหนาความบางของท้องผ้านะคะ ขอบผ้าเขาเป็นแบบนี้เนาะเขาขอบผ้าเขาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นงานฟืมโบราณ สิบสี่ สองพันเก้าร้อย บาท โทนสีฟ้านะคะ เป็นโทนสีธรรมชาติฟ้าปนน้ำเงินนิดหนึ่ง เนื้อหนามากถึงมากที่สุด แล้วเป็นลายอย่างนี้เลยสวยพี่ผืนนี้สีสวยลายสวยนะคะ สิบสี่ สองพันเก้าร้อย บาท เอจัดส่งฟรี สิบสี่ ผืนนี้ยาว สี่ เมตรต่อเนื่องนะคะ สี่ เมตรต่อเนื่อง สองพันเก้าร้อย บาท ต่อไปเป็นหมายเลขที่ สิบห้า สิบห้าทับสองพันเก้าร้อย บาท สีธรรมชาติเช่นเดียวกัน ลายตะเกา ตะเกาแปลว่าต่างหูโบราณเนาะ โทนสีท้องผ้าเป็นสีน้ำตาลไม้โอ๊กแบบนี้นะคะ ผืนนี้เป็นน้ำตาลนะไม่เทานะคะ แล้วเป็นงานเชิงล่างอย่างเดียว เชิงล่างสวยเนาะพี่เนาะ เป็นนางน้อยเรียงต่อตัวกัน ล่างสุดที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นงานต้นสนนะคะ ปุ๊บตรงนี้เป็นนางน้อยเรียงต่อตัวกัน ท้องผ้าเป็นลายตะเกาต่างหูโบราณ สิบสี่ สิบห้า นะคะ สิบห้าทับสองพันเก้าร้อย บาท ท้องผ้าเป็นน้ำตาล สามตะกอ อุ้ยพี่จ๋าผืนนี้ได้ตรานกยูงพระราชทานด้วยอ่ะ ราคาพิเศษจังเลยอะค่ะ ได้ตรานกยูงพระราชทานด้วยกับหมายเลขที่ สิบห้า สาม เอ้ย สองตะกอฟืมพิเศษลายโบราณลายตะเกา ต่างหูโบราณงานครูทอประกวดนะคะ สิบห้า แบบนี้เลย สองพันเก้าร้อย บาท อบอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้ว แล้วเอจัดส่งฟรีด้วย อย่าลืมนะคะ พี่ๆสามารถทักลิงก์ข้างล่างได้เลยเนาะ จะได้ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมเปรียบเทียบได้เลยนะคะ มาต่อกันที่หมายเลขที่ สิบหก สิบหก เป็นลายหมี่ขอ หมี่ขอโบราณ หมี่ขอสุรินทร์มาในงานโทนสีธรรมชาติ สองพันเก้าร้อย บาทเช่นเดียวกัน ปกติหมี่ขอสุรินทร์นี่พี่จะเห็นแล้วแหละ เป็นสีน้ำตาลบ้าง แดงเม็ดมะขามบ้าง แต่ว่าผืนนี้มาในงานสีฟ้าแบบฟ้าแฟชั่นแบบนี้เลยอ่ะพี่ คั่นลายด้วยหมี่ขอนะคะ หมี่ขออยู่ตรงนี้ เป็นโทนสีชมพู shocking pink นะ แล้วก็คั่นกระหางกระรอก แล้วก็คั่นด้วยโกนกระเอสลูกออส สีสวยแบบนี้เลย ผืนนี้เป็นฟ้า ฟ้าแฟชั่น หนึ่งคูณสองเมตร ทับหมายเลขที่ สิบหก สองพันเก้าร้อย บาท หน้ากว้างผ้าหนึ่งผ้ายาวเต็ม สอง เมตรนะคะ เป็นงานฟืมพิเศษ สองตะกอนะ แต่เอรับประกันความเนื้อแบบเนื้อหนาๆผ้าแน่นๆ พี่ๆได้รับไปสามารถจับนุ่งสดได้เลย สิบหกทับสองพันเก้าร้อย บาท หมี่ขอสุรินทร์มาในโทนสีแปลกตาเป็นงานสีธรรมชาตินะคะ กับ สิบหก เนาะ เห็นไหมเวลาภาพสีฟ้ามาแสงก็จะตัดแสงเลย นะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดก็เป็นฟ้าอีกแล้ว แต่ว่าฟ้าที่เอยกมาเนี่ยเป็นฟ้าที่มีน้ำเงินปนมาด้วยนะคะ สิบเจ็ดเป็นลายโกนกระแอกโกนกระแอกหนึ่งลายผ้าโบราณมาในงานสีธรรมชาติฟืมพิเศษนะคะ เชิงคู่บนเชิงคู่ล่างแต่เชิงบนเชิงล่างไม่เหมือนกันนะ เชิงล่างเป็นแบบนี้นะคะ เป็นนาคชูสน ส่วนเชิงบนเนี่ยเป็นเชิงชั้นเดียว โกนกระแอกผืนนี้งานสีธรรมชาติสองตะกอฟืมพิเศษ เอมีสองผืนเนี่ยยาวต่อเนื่องพี่ๆพิมพ์รับได้เลยหมายเลขที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดทับสองพันเก้าร้อยบาท เอขยับให้พี่ดูใกล้ๆ โกนกระแอกโกนกระเอสไม่เหมือนกันนะคะ โกนกระแอกจะเป็นลายแบบนี้ ท้องผ้าเป็นฟ้าฟ้าที่มีน้ำเงินปนมาด้วย สิบเจ็ดทับสองพันเก้าร้อยบาท มีสองผืน นี่ฟืมพิเศษเนื้อหนาผ้าแน่น สีธรรมชาติงานครูทอประกวด ต่อไปหมายเลขที่สิบแปด สิบแปด เป็นโทนสี เทา ใช่ไหมคะ สิบแปด ราคาพิเศษอีกแล้วพี่ขาเห็นไหมคะ ลายสวยลายน่ารักแบบนี้เลย โทนสีเทาสองตะกอฟืมพิเศษ สีธรรมชาติได้ตรานกยูงพระราชทาน สิบแปดทับสองพันเก้าร้อย บาท เทคนิคงานทอ สิบแปด นอกจากงานมัดหมี่ลายสวยแล้ว ยังทอขั้นหมี่ขั้นไหมงานฟืมโบราณเนี่ยพี่ ทอมือฟืมโบราณงานกี่โบราณไหมแท้ไหมบ้านงานสาวมือเป็นโทนสีเทานะคะ ลายจี้เพชรมีจี้เพชรขั้นด้วยกลกระแอกลายเขาลงตัวสวยมากเลยค่ะ ตรงกลางตรงจี้เพชรเนี่ยพี่เป็นงานย้อมครั่ง นะคะ ย้อมครั่งโทนสีม่วงๆแบบนี้หนึ่งคูณสองเมตรหมายเลขที่สิบแปด สองพันเก้าร้อย บาท สองตะกอสีธรรมชาติงานครูทอประกวดนะคะ กับหมายเลขที่สิบแปดเนาะสิบแปดจะเป็นโทนสีเทา ต่อไป สิบเก้า ยี่สิบ สองผืนสุดท้าย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามผืนสุดท้ายกับคลิปที่หนึ่งวันนี้นะคะ สิบเก้า จะเป็นสีธรรมชาติสองตะกอเช่นเดียวกัน สีเป็นโทนสี เนื้อเนื้อเนาะน้ำตาลเนื้อเนื้อหน่อย อันนี้มีผืนเดียวนะคะ พี่ขาสองตะกอฟืมพิเศษลายโบราณลายจี้เพชร เป็นนาคล้อมเพชร ในเนื้อผ้าเนี่ยจะมีสีเขียวเบจเบจชมพูเบจเบจนิดหน่อยเป็นโทนสีพาสเทล earth tone นะคะผืนนี้สองตะกอฟืมโบราณงานกี่โบราณรุ่นครูทอประกวด สองพันเก้าร้อย บาททับหมายเลขที่ ทับหมายเลขที่สิบเก้านะคะทับหมายเลขที่สิบเก้าเป็นงานสีแบบนี้ เชิงล่างอย่างเดียวนะคะ เชิงล่างอย่างเดียวโทนสีเหมือนที่เห็นตรงนี้เลยพี่เป็นเนื้อนะคะ เป็นสีเนื้อเนื้อน้ำตาลน้ำตาลลวดลายมัดหมี่มีเขียว ตรงนี้เขียวพาสเทลแล้วก็เป็นชมพูพาสเทล สิบเก้า สองพันเก้าร้อย บาท สีธรรมชาติสองตะกอนะคะ ต่อไปหมายเลขที่ยี่สิบ <laughs> สีชมพูสวยๆเนาะ ยี่สิบทับสองพันเก้าร้อย บาทงานเชิงล่างอย่างเดียวมาดูเชิงกันก่อน นะคะ เป็นงานสองตะกอแต่ว่าเป็นงานฟืมพิเศษนะคะ ฟืมเจ็ดสิบผ้าแน่นมากถึงมากที่สุดพี่ๆเชื่อเอได้เลยนะ นุ่งสดได้เลยอบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยงานรุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่นครูทอที่เดินสายประกวดนะคะ ทอสองตะกอแต่ว่าฟืมเจ็ดสิบผ้าแน่นมากแล้วสีธรรมชาติมัดหมี่ลายคม ผืนนี้เชิงล่างอย่างเดียวมีต้นสนอยู่ตรงนี้มีนาคอยู่ตรงนี้ขั้นด้วยเข็มขัดลายผ้าเป็นลายผ้าโบราณหนึ่งคูณสองเมตรโทนสีชมพูผืนนี้งานสีธรรมชาติสองตะกอทับหมายเลขที่
ยี่สิบ
ยี่สิบ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะต่อไปยี่สิบเอ็ดเป็นสามเป็นยี่สิบเอ็ดเป็นผืนสุดท้ายแล้วสำหรับยี่สิบเอ็ดสวยมาก เหมือนผืนที่หนึ่งไหมไม่เหมือนนะพี่เอว่าถ้าผืนที่หนึ่งเอว่ามีผืนเดียวงั้นก็ผืนนี้เป็นผืนที่ยี่สิบเอ็ดแล้วกันเนาะจะได้แบบแยกกันไม่แน่ใจว่าจะเหมือนผืนที่หนึ่งไหมนะคะยี่สิบเอ็ดผืนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเอจัดส่งฟรีด้วยเป็นงานเชิงล่างอย่างเดียวนะคะตัวลายผ้าเนี่ยเป็นลายนาคล้อมเพชรนาคเป็นนาคอุ้มบุญสีแดงโอบล้อมด้วยเส้นไหมสีเหลืองทองตรงนี้เป็นจี้เพชรสวยงามหนึ่งคูณสองเมตรมีเขียวตัดนะคะหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อย บาทยี่สิบเอ็ดเป็นงานสามตะโก รุ่นนี้ สองพันสี่ร้อย บาทพี่เห็นไหมคะสวยเหลื่อมเงาเป็นประกายแบบนี้เลยงานเชิงล่างอย่างเดียวเชิงล่างเป็นเชิงล่างสองชั้นเนาะเชิงล่างจี้เพชรแบบนี้ขั้นด้วยเข็มขัดถัดขึ้นมาเป็นเชิงเทียนสามตะกอรุ่นฟิล์มพิเศษสวยเหลือบเงาเป็นประกายผ้าหนาเนื้อแน่นนะคะยี่สิบเอ็ดผืนกับคลิปที่หนึ่งของวันนี้วันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิปที่สองกันเลยนะคะ